คนอร์ใส่ลงไป ผักค่ะ ใส่ขิงลงไปค่ะ เกลือค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปค่ะ ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะคะ พริกไทยค่ะ น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ซุปร้อนๆนะคะ ทานซุปร้อนๆไล่หวัดนะคะ ให้หลานสาวค่ะ ซุปร้อนๆไล่หวัดค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ